ลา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 สวัสดีรีโม เอาไงเนส ทำไมหน้านายดูมีความสุขจังอะอ๋อ คือพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาบอกให้เจ้าของช่องทำเป็นอารมณ์แบบอื่น เขาก็เลยให้ฉันทำหน้าแบบนี้ไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้าเหรอ แหมหน้าน่ารักจัง ก็นายอยากให้ฉันหน้าบึ้งตลอดเลยเหรอ เปล่าเปล่าเปล่า <laughs> โอเค แล้วไอรี่อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ สวัสดีทุกคน เอาไงไอรี่ไง ทำไมวันนี้ทำหน้าแบบนั้นน่ะ อ๋อ คือพอดีว่ามีน้องคนหนึ่งแนะนำให้เจ้าของช่องทำหน้าแบบว่าให้ฉันทำหน้าแบบอื่นบ้างอะ เพื่อที่จะได้มีชีวิตชี อุ๊ย นั่นมันบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยไงซินดี้มาทำอะไรที่นี่ล่ะฮะ อ๋อ คือพอดีว่ามีแบบว่าไคโยอยากจะชวนพวกนายไปกินอาหารสูตรเด่นของไคโยนะนะ อาหารสูตรเด่นของไคโยเหรอ ได้ได้ ไปไปไปกินกันเถอะ ไปไป มาดูกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมว่าอาหารของไคโยมันจะอร่อยไหม ไปไปไป เราไปดูกัน ฟิว อ๋อ หวัดดีทุกคน มีอะไรเหรอฮะ ทำไมมากันตรงนี้ล่ะฮะ มีอะไรให้ช่วย คือนายรู้ดีใช่ไหมว่าไคโยเขาชอบทำอาหารแปลกๆ แต่จำครั้งก่อนที่เรากินอาหารของไคโยได้ไหม แบบว่า โย นายใส่อะไรเข้าไปในอาหารเนี่ย อ๋อ คือพอดีฉันใส่เนื้อบด ใส่โกโก้ ใส่ปลาร้าเน่า ใส่อะไรนะ อ๋อ ใช่ ใส่จิ้งจก ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่จิ้งจก ใส่ซอสลงไปด้วย รู้ไหมซอสอะไร ซอสน้ำปลาน่ะ ใช่ ฉันใส่ซอสน้ำปลาลงไปด้วย แล้วก็ใส่ข้าวลงไป ใส่ไข่เป็ดลงไป นี่ไง แล้วก็ใส่ขนมหวาน เป็นไงล่ะฮะ อร่อยไหม นั้นที่เรากินอาหารไคโยเข้าไป เราแทบจะขี้แตกเลย แทบจะขี้แตกเลยเนี่ย แล้วพวกนายแน่ใจเหรอ แน่ใจสิ เพราะว่าไคโยเขาได้ไปเรียนทำอาหารนะสิ ฉันก็เลยอยากรู้จริงว่าเขาสามารถทำอาหารเป็นยัง ก็เลยอยากจะลองกินอาหารของเขาดู โอเคก็ได้ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้ด้วยนะ เอาไง วันนี้ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้ากันพอดีนะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะทำอาหารสูตรเด่นให้พวกนายกินเอง ฮ่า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  ละและผมจะเริ่มทำอาหารแล้วนะครับทุกคนนะ ทุกคนจะบอกว่า เออ นี่เหรอทำอาหาร ใช่ครับ นี่แหละทำอาหาร ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่านี่คือการ์ตูนครับ ใช่ การ์ตูนครับ ใช้วิจารณญาณด้วยครับ เพราะที่เห็นกำลังทำอยู่นี่ผมก็ทำอาหารจริงๆครับ โอเค มาเริ่มทำอาหารแบบจริงจังกัน เอาละ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือกระทะนะ ใช่ มันก็คือกระทะนั่นแหละ คืออาจจะมีการตัดต่อค่อนข้างจะน้อย แต่ขอยืนยันว่านี่ก็คือกระทะ เอาละ ขั้นแรกเราก็ใส่ข้าว นี่คือข้าวนะครับทุกคนนะใช่ใช่อันนี้คือข้าวนะมาเรามาใส่ข้าวไปเอาละใส่ข้าวลงไปแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปแบบนี้ใช่ใช่ใส่ข้าวลงไปแบบนี้ เลยนะครับทุกคนมา จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปครับที่ก้อนสี เหลืองๆก็คือไข่นะครับใช่คือไข่นะครับเชื่อผมคือไข่โอเคแล้วก็ใส่ไข่ ลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วจากนั้นเราก็ใช้สิ่งนี้ที่พ่อครัวจะใช้ทำอาหารเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้สิเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดทุกคนรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ ก็ใช้สิ่งนี้ทำอาหารไปเลยครับทำไปเลยทำแบบนี้เลยครับใช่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 ซึ่งทุกคนอย่าเอาไปทำที่บ้านนะครับ ขอบอกเลยนะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับอย่าเอาไปทำเองที่บ้านนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอาค่ะและจากนี้เราก็เสร็จแล้วครับอาหารของเรา เอาละข้าวเสร็จแล้วเชิญทานได้เอ้ยพวกเธอทำอะไรอยู่เหรออ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมผมเองครับ เออชื่อฟาครับหรือชื่ออะไรนะแคทครับซึ่งที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือร่างอวตารของผมครับโอเคโอเคไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วพวกเธอ อ้าวพ่อมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ กินอาหารฝีมือเธอไงล่ะฮะไคโย อ๋อมากินอาหารของผมเหรอได้สิครับ อ่ะนี่เลยครับข้าวผัดแสนอร่อยของผมกินเลยครับ ไหนลองกินสิย้ำ อืมอืมอืมมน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  อร่อยมากเลยไคโยโอ้โหนี่มันข้าวผัดไข่ที่อร่อยที่สุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยจริงเหรอไหนไหนขอกินบ้างสิยำ อร่อยมากๆนี่มันอร่อยที่สุดในโลกเลย เอออร่อยจริงเหรอไหนไหนไหนขอกินบ้างสิขอกินบ้าง ก่อนสิครับพี่ชาย พี่ชายไม่มีปากพี่ชายจะกินได้ยังไงนี่มันการ์ตูนอะไรก็เกิดขึ้นได้และฉันจะกินมันก็เกิดขึ้นได้แหละ และขนาดเอโต้ที่ไม่มีปากก็ยังกินได้เลยมาขอกินสิยำยำยำโอ้อร่อยมากๆเลยอาหารฝีมือนายเนี่ยโอ้ยอร่อยมากๆโอ้ยอร่อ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 ยจริงเหรอไหนไหนขอกินบ้างสิยำยำยำโอ้อร่อยมากๆเลยอร่อยมากเลยเอโต้อร่อยมากๆโอเคถึงตาฉันแล้วไหนขอกินบ้างสิยำยำโอ้อร่อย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 ที่สุดเลยโอ้โอ้อร่อย เมื่อกี้ซินดี้ไปตามพวกเรามาน่ะคือเขาบอกว่าอาหารของไคโยอร่อยเพราะว่าไอ้ไคโย ได้เปลี่ยนสูตรแล้วจริงเหรอไอ้ซินดี้ใช่จริงสิฉันกินแล้วอร่อยมากๆเลยไหนโอเคได้ฉันขอลองกินดิยำยำโอ้อร่อยมากเลยไอ้ตัวไหนลองกินดิได้ได้สิยำยำโอ้อร่อยมากเลยอร่อยมาก หลังจากวันนั้นพวกเราก็กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยช่วงท้ายคลิป เป็นไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนคลิปก่อนๆเลยครับก็คือเราก็ไม่ได้เขียนบทหรอกครับเราก็จินตนาการครับใช่แล้วก็ชอบหรือเปล่าครับขอบอกเลยครับว่าคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงอย่าเอาไปทำเองที่บ้านนะครับคลิปนี้อาจจะมีการตัดต่อค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
และก่อนจะจบคลิปทุกคนสงสัยไหมว่าทำไม ครับโซถึงเรียกผมว่าพี่ชายเหตุผลก็เพราะว่า เขานั้นให้ผมไม่เป็นผู้ชายใครทีนี้เจ้าของช่องเขาจะให้ผมเป็นพี่ชายเขาครับโอเค ผมก็เลยได้มาเป็นพี่ชายของเขาโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย